กันฟังแบบง่ายๆ ตามเขาเรียกกฎหมายใกล้ตัวเรานะคะจากนอกจากที่ว่า คนเกิดแจ้งภายใน 15 วันพร้อมชื่อตั้งชื่อให้ที่ทะเบียนนะคะ แล้วก็คนตายแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง เจ้าบ้านเป็นผู้แจ้ง หรือเจ้าบ้านมอบอำนาจให้ผู้ใดผู้หนึ่งไปแจ้ง โดยใช้บัตรประชาชนของเจ้าบ้านกำกับไปด้วยว่าเนี่ยมีคนตายอยู่ในบ้านนะ ต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมงคนตายนะ อันนี้ ไม่ใช่ว่าพอตายแล้วเอามาหลบไว้เอาศพไปฝังไม่แจ้งใครไม่ได้นะ ผิดกฎหมายนะเขาถือว่ามีเงื่อนงำนะ เพราะ ประชาชนทุกคนมนุษย์ทุกคนมีความเสมอภาคเรื่องบัตรเรื่องการเป็นการตายนะคะ ไม่ใช่พอเห็นศพแล้วก็ไปฝังไว้เหมือนหมาเหมือนแมวไม่ได้นะ ทุกคนผิดกฎหมาย ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านนั้นอาจจะถูกสอบสวนถูกจับด้วยนะคะ ถูกดำเนินคดีว่าปกปิด <laughs> ซ่อนเร้นศพนะคะ ทั้งที่เขาตายเองไม่ได้หายใจไม่ได้ถูกฆาตกรรมอะไรก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ ถามกันง่าย ๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ซันญ่าเจอเป็นประจำ ไม่ใช่เจ้าเดียวแล้วตอนนี้นะ ขับรถไปชนกัน แล้วหนี อันนี้ไม่ได้เราซื้อพรบรถทุกคันมีพรบ คุ้มครอง อันนั้นนะพรบจะให้เงิน ค่ารักษากับค่าดูแลรถค่าซ่อมรถเราเองนะคะ ถ้าเจ้าไหนมีประกันชั้นหนึ่ง cover ได้หมด1 ล้านบาท ปีนี้ขึ้นมาได้จะปีครึ่งแล้วนะคะ ที่จาก500,000คนเป็นคนตายต้องมี1 ล้านบาทค่ารักษาพยาบาลนะคะ อยู่ใน cover ตัวนั้น บุคคลที่ขับรถมอเตอร์ไซค์บุคคลที่สาม กฎหมายพรบคุ้มครองเท่าไหร่ เวลาล้มห้ามหนีอยู่ในที่เกิดเหตุจนกว่ากู้ภัยหรือตำรวจจะมาลงบันทึกนะคะ ถ้าหนีเรากลายเป็นคดีอาญานะคะ ชนแล้วหนี หรือว่าทำให้ผู้อื่นโดยประมาทแล้วเหมือนจงใจปล่อย ให้เขาตายหรือเขาเจ็บปวดโดยที่ไม่ได้ช่วยเหลือนี่ ผิดกฎหมายนะคะ ทุกคนอย่าทำไม่ใช่พอชนเขาแล้ววนดูสองรอบตายหรือไม่ตายว่าเราขับรถหนีเดี๋ยวแทนที่จะดีกลายเป็นเรื่องเสียนะคะ จะไปมอบตัวทีหลังก็เสียเยอะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ท่านก็จะบอกว่าเราชนแล้วหนีไม่ได้นะคะ อันนี้ซันญ่าไม่ได้เจอเจ้าเดียววันนั้นเห็นฝรั่งชนกันนะไอ้คนหนึ่งเตรียมหนีคนหนึ่งเจ็บนะคะ ก็เลยบอกโอ้ย you ไม่ได้ you รอก่อน เดี๋ยวตำรวจเขาจะมาในที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเขาเจ็บเยอะขนาดนี้เราเรียกกู้ภัยมาแล้ว เขาก็ขู่เราเลย No I don't want you call the police you don't need to do that if you do that I will sue you back เขาบอกว่าถ้าเราแจ้ง ให้ตำรวจมาหรือว่ากู้ภัยมานะเขาจะฟ้องเราคืนนะคะเขาไม่อนุญาตบอกไม่ได้ เพราะว่าคนเขาเจ็บหนักขนาดนี้ เขามีอาการขนาดนี้ต้องให้รถพยาบาลมา อุ้ยฝรั่งก็กลัว บอกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเธอผิดหรือถูกนะคะ เพราะว่าเธอขี่รถทุกคันต้องมีพรบเขาจะช่วยเอง เพราะรถให้เช่าเขาก็มีอยู่แล้วพรบจากเจ้าของร้านนะที่ใครให้รถเช่ามานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฝรั่งเขาทะเลาะกันเองนะคะ แล้วมาอยู่เกาะพะงันหน้าตาดีๆสวยๆนะถ้าไปโรงพยาบาลจะเจอค่ะ ถ้าไม่ปะหน้า ก็ปะแขนปะหัวไหล่ขาข้างใดข้างหนึ่งแถบใดแถบหนึ่ง บางคนก็ใส่คอด้วยนะคะ เพราะคอเคล็ด รถล้มนะคะ เรื่องของเรื่องจากหล่อๆสวยๆก็กลายเป็นพวกแฮนดี้แคปนะคะ ตลกมาก แต่ก็เจ็บนะดูแล้วทรงเจ็บแน่นอน เพราะว่าไปล้างแผลกันนะ ที่โรงพยาบาลบ้านเราเนี่ย จากที่เมื่อก่อนเขาไม่เข้าเข้าแต่คลินิกกับโรงพยาบาลแพงๆ แต่ว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในเมืองไทยอ่ะ ทุกคนต้องซื้อ ประกันใช่ไหม ประกันนี่แหละช่วยได้เยอะเลยทั้งอุบัติเหตุทั้งการเจ็บป่วยนะคะ เขาก็ มีเงินเพื่อไปสำรอง support ก่อน แล้วก็ไปเบิกได้เต็มร้อยเลยค่ะ เบิกเข้ามาจากการค่าใช้จ่ายนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องของพรบการท่องเที่ยวด้วยนะ พระราชบัญญัติ คุ้มครองการท่องเที่ยวพร้อมกับอุบัติเหตุเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปเที่ยวเมืองนอก หรือว่าเราซื้อตั๋วเราก็ต้องซื้อประกันการท่องเที่ยวต่างประเทศไปด้วย เหมือนกันเลยค่ะ เราสามารถใช้ไม่ต้องไป ถ้าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของความรู้อ่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ยายก๊อก ทำงานพอดี ทำงานบ้านโอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อีกไม่กี่นาทีซันญ่าก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณน้องบ่าวแอด5ท่าน6ท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ซันญ่าก็จะใช้